ให้นำไปพิจารณา มากๆบุญอันเกิดจากการให้ทานก็ขอให้มันเกิดเป็นความสงบเย็นและเป็นประโยชน์ ต่อผู้อื่นให้มากให้ยิ่ง สำหรับตัวเองนั้นเอาแค่ว่าสงบเย็นแล้วก็ดับตัณหาของตนพอแล้ว ถ้าเราทำบุญทำเพื่อความดับ คำว่าดับนี่ คือดับตัณหานั่นเอง บ่คิดปรุงแต่งแสวงหาอย่างอีกไม่ได้หวังผลประโยชน์จากการทำบุญ เออเฮาไปหวังประโยชน์จากการทำบุญด้วยว่า อยากให้เป็นนั่นเป็นนี่ได้นั่นได้นี่นั่นเอง การทำบุญสิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เกิด เป็นความเร่าร้อนและกังวลบ่เป็นบุญ แต่ว่าใส่ชื่อว่าบุญบ่เข้าใจความหมายที่แท้จริงของคำว่าบุญ ปุณณะปุณณะ คือความดับ นะ คำว่าปุณณะปุณณะนี่แปลว่าดับ แต่เฮาเว้าในภาษาเฮามันเข้าใจ สงบเย็น พระพุทธเจ้าของเฮาเมื่อครั้งเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ แม้ครั้งที่เพิ่นปรารถนา บารมีในความอยากเป็นพระพุทธเจ้าแม้ครั้งแรก พระพุทธองค์นั้น สามารถที่จะฟังอริยสัจสี่เพียงจบเดียวแล้วบรรลุอรหันต์ได้เลย แต่ว่าบ่ยอมเอา เพราะว่าเพิ่นมีความปรารถนาในการเสียสละประโยชน์เพื่อผู้อื่นเด้นี่ ที่จริงเพิ่นฟังแล้วเพิ่นสามารถที่เข้านิพพานได้ เข้าได้เลยในศาสตร์นั้นนั่นเอง แต่ว่าเพิ่นบ่เอา อันนี้ให้ว่าเข้าฟังเพื่อเป็นการเทียบให้เบิ่งว่า เพิ่นทำบุญเบิดทุกอย่างทานศีลเนกขมะปัญญาวิริยะขันติ สัจจะอธิษฐานเมตตาและอุเบกขา แล้วก็เป็นอย่างละสิบบัดนี้ ทานปกติธรรมดาเพิ่นว่าปารมีทาน เนี่ย แล้วก็อุปปารมีทานคือทานของในกาย ทานดวงตาทานเลือด ทานเนื้อทานหัวใจก็แล้วแต่ และ ทานะปรมัตถปารมีทานแม้กระทั่งว่าชีวิตของตนเองได้ นี่ของตนมันเป็นบารมีสามสิบ เอาไปเทียบทดกันเอาเองทานศีลเนคขมะเนี่ยไล่เข้าไป เออเรียกเอิ้นว่าบารมีสามสิบ เพิ่นจะสร้างประโยชน์เพื่อผู้อื่นมากที่สุดเพิ่นบ่ได้ทำเพื่อประโยชน์ตนเด้นั่น ประโยชน์ของเพิ่นคือว่า เออประโยชน์อันใด แม้เราจะ ตรัสรู้แล้วจะข้ามฝั่งไปเพียงโดยลำพังเพียงผู้เดียวนั้น เราจะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วจะทำให้ผู้อื่นข้ามพ้นไปด้วย นั่นเพิ่นเฮ็ดแต่ประโยชน์ผู้อื่นเด้ โดยที่เพิ่นก็มีความปรารถนาความเป็นพระพุทธเจ้านั่นเอง นี่บัดนี้พวกเฮานั่นบ่ต้องปรารถนาอีหยังดอก เอามาเทียบใส่กันเบิ่ง พระพุทธเจ้าเฮาแม้ขั้นเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ทุกภพชาติมีแต่ให้ทานการให้เสียสละอย่างเดียว เออเพื่อพระ สัพพัญญุตญาณนั่นเอง ทั้งๆที่เพิ่นสามารถสิบรรลุธรรมได้แม้ชาติ ที่เพิ่น ได้รับพุทธธรรมนาย ได้รับพุทธธรรมนายเนี่ย เพิ่นฟังอริยสัจสี่แม้เพียงครั้งเดียวบรรลุธรรมเลย นะครับ ที่จริงบ่ได้แค่ว่า พุทธทำนาย ในขั้นอุปปารมีนั่นเป็นปารมีที่ตัวยี่สิบนี่ เพิ่นรู้แจ้งซึ่งพระนิพพานเบิดแล้วแหละแต่ว่าไม่ไป แต่ว่าบ่ไป เพราะว่าเพิ่นอยากต้องการทำประโยชน์เพื่อผู้อื่น บัดนี้พวกเฮาในการทำบุญกับบารมีสิบของพวกเฮา ท่านศีลเนกขัมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานะเมตตาอุเบกขา เออทั้งหมดนี้ทำเพื่อความดับ ดับทุกข์ดับความอยากอย่างเดียว เออบ่ต้องไปปรารถนาเป็นอย่างอีกพ่อสำหรับพวกเฮา แล้วก็ ในการทำบุญทั้งเบิดนี่คือจงทำเพื่อผู้อื่นอย่าทำเพื่อตัวเอง ศีล ก็คือการรักษาผู้อื่นนั่นเองศีลที่เฮามีอยู่นั่น บ่แม่น ถ้าคำว่าศีลนี่คือการรักษาผู้อื่นนั่นบ่เพราะว่า ปาณาติปาตาแน่เราจะไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ก็รักษาผู้อื่นบ่ล่ะอทินนาทานาเราจะไม่ลักทรัพย์ ก็บ่ลักทรัพย์ผู้อื่นบ่ล่ะปาณาติปาตา บ่ฆ่าไผ คนอื่นสัตว์อื่นอทินนาทานาบ่ลักของไผทรัพย์สินของไผ กาเมสุมิจฉาจาร ก็บ่ประพฤติผิดกับไผ มุสาวาทาก็ไม่โกหกทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตและทรัพย์สินนั่นศีลนี่รักษาผู้อื่นล้วนๆแหละ สุราเมรยะก็คือกัน ก็รักษาผู้อื่นอีกคือกัน ถ้าสมมติว่าแต่ของกินเข้าไปแล้วมันก็ทำลายผู้อื่นอีกละ เดี๋ยวก็ว่าเอากับแก้มมาแน่เดี๋ยวก็ด่าผู้นั้นตีผู้นี้ เป็นเรื่องหังนักขมูซ้ำอันตัวหานี่ ศีลคือการรักษาผู้อื่น จงทำประโยชน์เพื่อผู้อื่นบ่ละแต่สำหรับตนนั้นเพื่อความดับอย่างเดียวบ่ได้สนใจอย่างอีก อยากให้ทุกคนเข้าใจ คำว่าบุญ แปลว่าสงบเย็น จุดหมายของคำว่าบุญของเฮาก็คือเอาแค่ว่า ดับตัณหา อุปาทานพอ ถ้าผู้บ่ดับตัณหาเด้ทำบุญเพื่อเพื่อหยังเพื่อที่จะเป็น เป็นนั่นเป็นนี่เพื่อที่จะได้ได้นั่นได้นี่นั่นเพื่อที่จะดีให้คนยกย่องสรรเสริญนั่นอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น ฉะนั้นเฮาบ่ต้องไปอยากหยังมันทำเพื่อความดับ ดับตัณหา ดับตัวนี้ ฉันบ่ว่าการให้ทานก็ให้กับผู้อื่นให้ผู้ อย่าให้เพื่อตัวเอง รักษาศีลก็จงรักษาผู้อื่นเถอะ เนคขมะนี่ก็ทำเพื่อความดับอีก วิริยะ เพียรเพื่อทำประโยชน์ให้มาก ขันติ อดทนให้มากกับผู้อื่น แต่อดทนกับผู้อื่นมันก็อดทนเจ้าของเองนั่นแหละนี่ไปใส่บา บลา ปัญญาจังสิ จงช่วยเหลือผู้อื่นให้มาก ให้เขาพ้น ความทุกข์ยากลำบากหลายๆอย่างและทางธรรม สัจจะเนี่ยจงมีความจริงใจกับผู้อื่นแน่มันก็ไปใส่มีแต่การเสียสละเพื่อผู้อื่นล้วนๆเด้ คนที่สิไปนิพพานใดนี่บ่แม่นคนขี้แต่นี่ที่เหนียวเห็นแก่โตเด้มันสิไปได้จังใด เมตตากับการช่วยเหลือผู้อื่นคือเก่าอยู่ อุเบกขา ระงับดับอารมณ์ก็ผู้อื่นอีกนี่แหละ แม่นบ่ล่ะแม่นบ่จะล่มเข้าใจบ่ เออบ่ได้ทำเพื่อตัวเองจักอย่างเด้ นะ เข้าใจว่ายี่ศีล มีแต่ทำเพื่อผู้อื่นเด้รักษาศีลกับรักษาผู้อื่นเด้ แม่นบ่ซั่น สิสิไปรักษาหม่องใดเอาถ้าบ่รักษาผู้อื่น ปาณาติปาตาแม่นบ่ ห้ามฆ่าสัตว์ มันจะกล้าฆ่าเจ้าของอยู่บ่ เจ้าของกับสัตว์คือกันเด้สิบอกให้ คำว่าเจ้าของนี่ คือใจเฮาส่วนกายนั่นบ่ได้แม่นของเฮาได้เป็นสัตว์อันนึงเด้ เออเป็นชีวะเป็นชีพอันนึงของมันต่างหากเด้เฮามาอาศัยมันซื่อๆเด้ เออ ฆ่าผู้อื่นบ่บาปเท่าฆ่าเจ้าของเลยสิบอกให้ ฆ่าเจ้าของนี่บาปหนักกว่า สงสัยบ่ บ่ต้องบ่ต้องมีสมองหรอกดีแล้ว นั่นแหละอทินนาทานา ก็บ่ไปลักของไผแหมเนี่ย ล้วนแล้วแต่เป็นการรักษาผู้อื่นเสียสละเพื่อผู้อื่นทำเพื่อผู้อื่นล้วนๆอย่าทำเพื่อตัวเองแต่ทำเพื่อตัวเองเป็นทุกข์ แล้วจังสำบาย เฮาเฮ็ดอีหยังก็สร้างเฮาบ่ได้มีความหวัง ว่าเฮาสิอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากมีนั่นอยากมีนี่อยากเป็นนั่นอยากเป็นนี่ เออสบายบ่ อย่าล้มสิเจ้ามาเฮ็ดอยู่นี่ เออ ถ้าไปเฮ็ดอยู่หน้าเด้ ก็จังซั่นแหล้ว ตัวใดมันพาเมื่อยตัวพี่เนาะตัวใจพี่พาเมื่อย ยามใดมึงสิแล้วศูนย์อยู่ว่าซั่นเฮ้ยอันนั้นกะนั่น สมันนั่นอันนี้เนี่ยมันทั้งจมไปนำเด้เนาะ เออ แต่เฮาเฮ็ดโดยที่เฮาบ่มีความหวัง เออเฮามาหดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ย เออพรวนดินเฮ็ดไปเรื่อยๆเด้ บ่ได้เมื่อยคือเฮ็ดอยู่หน้าเด้ เออเฮ็ดอยู่หน้าก็บ่เฮ็ดปานใดดอก บ่ค่าเฮ็ดเบิดมื้อคืออยู่นี่ดอก นอนหลายกว่า เนาะ <laughs> อยู่นี่คือเฮ็ดเบิดมื้อได้ถึงแต่ว่าบ่เมื่อยแม่นบ่ เพราะว่าไม่ได้ทำเพื่อตัวเองจักว่า ถ้าทำเพื่อตัวเองเนี่ยเมื่อย เมื่อย ทั้งคิดอยากแล้วทั้งคิดอยากได้นั่นอยากได้นี่อยากมีนั่นอยากมีนี่โอ้ยสารพัดสารพันเด้ นั่นแหละจริงหรือบ่จริงแต่บัด แต่ละคนจงทำเพื่อผู้อื่นจงเสียสละเพื่อผู้อื่น ทานก็ทานเพื่อผู้อื่น มีแต่การน้อมเข้าไปเพื่อผู้อื่นทั้งนั้นเด้ สำหรับตัวเองเด้มันดับเองแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้หวังหยังไม่ได้ปรารถนาหยังอีก ทำไปเรื่อยๆอยากว่า ในเมื่อบ่มีความคิดในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นมันสิไปไส เออนิพพานก็ซื่อมัน ซื่อสมมติอันนึงซื่อ เออ ในนิพพานเฮาก็ยังบ่ได้ยึดซะด้วยซ้ำไป บ่ได้ยึด จักว่ามันเลยเว้าสำบาย บ่อยากได้บ่อยากดีบ่อยากมีบ่อยากเป็น เออสิอยากเป็นเช่นหยังพระอรหันต์ เนาะ มันยาก <laughs> เออสิไปมีหยังสิเป็นหยังสิไปอยากได้หยัง เออก็แค่นั้นเองมันก็ดับของมันอยู่แล้วในตัว นิพพานมันแปลว่าดับเข้าใจว่าล่ะ เออ บัดนี้สังเกตเจ้าของเองเด้อเจ้าของดับอีหยังได้เท่าใด ดับอารมณ์นี่ในความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นได้เท่าไหร่ เออ มันต้องดับ ดับกายก่อนรู้จักบ่ ดับความยึดมั่นถือมั่นในกายว่ารูปร่างกายเป็นของตนหรือว่าเป็นของตนดับตัวนี้ซะก่อน เออวิธีดับมัน เออ หลวงปู่หลวงตาเพิ่นมักเบ้า เออนิพพานมันอยู่ฟากตายเด้รู้จักบ่ล่ะ ต้องต้องข้ามความตายไปได้ อย่ากลัวความตาย จักบ่ล่ะ เฮ็ดจังไดมันก็ตายอยู่แล้วเป็นหยังคือบ่พิจารณาให้มันแจ้งโลด ให้มันรู้แจ้งเห็นจริงหลอนแหลกบ่มีความสงสัยอีกแล้ว เมื่อบ่มีความสงสัยก็ไม่หวั่นไหว เมื่อไม่หวั่นไหวก็ไม่มีความกลัวตายโสดาบันขึ้นไปว่าย่านตายจะพ้นดอก ก็จักสิย่านไปเห็นหยังเนาะ ข้อยบ่ได้เป็นหยังก็ยังบ่ย่านนะ ยามใดมันสิตายแมงดอก <laughs> ไปจังซั่นเออมีแต่แม่เพิ่นย่านเฮาตายเบิ่งดูบาดเฮาคันบ่ย่านตายเนาะ เออจังซั่นเด้ บ่แม่นเจ้าของจักเม็ดมาย่านแทนเฮ็ดหยังเนาะ แม่นบ่ล่ะ เอาเป็นซั่นอีหลีแหม แล้วเรามาเยี่ยมจังซี่มาหยังนอน เป็นตะเกียดบ่พวกเจ้า ก็เขาบ่เห็นว่าเพิ่นเครียดเพิ่นซังก็จักเทื่อเพราะว่าเพิ่นก็บ่ผูกคอตายก็เบิ่ง <laughs> เป็นซั่นเครียดบ่ว่าซังบ่บ่แล้วถ้าถ้าว่าซังก็สิให้กูไปผูกคอตาย ถ้าว่าซังให้กูไปกินขี้ดังกูก็บ่ซังกูก็บ่เครียดแล้วว่าซั่น เป็นจังซั่นอีหลีไหม แหละ ได้นั่นคือหากตะเลยมา เออยายศักดิ์ แต่ยากหยัง ยากยากบ่ <laughs> มันบ่มีแนวตอบอย่างว่า บ่จักยากยากว่าซี่เด้อ มันจังแล้ว <laughs> เพราะว่ามันหลายอย่าง <laughs> จะยากหยังบ่จักคือกันแต่ว่ามันยากยากเนาะ เออจะยากเด้อบัดนี้ มาโลด อยากนำมันความอยากนั่นแหละตัวเดียวนั่นแหละ อย่าลูกบ่ร่ำบ่รวยก็ก็ ก็ก็เลยยากหลานก็ว่าเนาะ <laughs> เอามันมานำรถหน้า ผู้ใดนี่น้อยก็สร้างเอาอูมาไว้ที่กลวยไปนำฟังนำไปนำ <laughs> ถ้ามันให้ ไอ้เอไปนำมาจากว่าล่ะ สบายสบายพอเขาอย่าซีเรียสมัน เนาะ ไปซีเรียสกับกระสร้างแล้ว เอาเท่านั้นเด้ไปพ่อเมื่อ